ครับผมก็กราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านและทุกๆท่านที่มีใจรักและชื่นชอบในนกเขาใหญ่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พาไปต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้จะ พามาทำเพนียดบ่วงนะครับ ตามที่เออ อาจารย์หลายท่านและก็ เอส ซี ขอกันมานะครับ บอกว่าช่วยสอนทำเพนียดบ่วงด้วย อันนี้ผมก็จะมาสอนเท่าที่ผม รู้นะครับ ก็ยังไม่เก่งหรอกครับ เพราะว่าก็เพิ่งจะหัดทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ทำแบบธรรมชาตินะครับ คือเอากิ่งไม้อย่างนี้มาทำเลยนะครับ ก็จะเอามาต่อกันแบบนี้นะครับ คือพอดีผมมีกระโจมอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำไอตัวกรงนะครับ ผมจะมาสอนทำเฉพาะไอตัวเพนียดบ่วงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าผมทำเสร็จผมก็จะเอากระโจมนะครับมาใส่นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีกระโจมก็ จะทำเป็นกรงตายตัวเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนทำเฉพาะ ตัวเพนียดบ่วงอย่างเดียวนะครับ พี่สาวป้าเล็กให้จบ รูนี้ให้ อันนี้เราก็มาเจาะรู ทำตัว เอ เสาหลัก ยึดตัว เพนียดบ่วงนะครับ ก็จะยึดให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะเจาะรูเอาไว้สองรูนะครับ อีกรูหนึ่งก็ใส่เป็นตัวตัวขาตั้งเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ใส่เอาไว้กันโยกนะครับ ก็เอาเชือกมา เออมัดเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอามาใส่เพื่อเราจะมาร้อยเชือกนะครับ ใส่ตรงแง่งนี้ครับ เพราะว่าผมจะเน้น ทำแบบธรรมชาติที่สุดนะครับ ก็ใช้เกาหยอดสักหน่อยนะครับ เพื่อมันจะได้แน่น ไม่หลุดง่ายนะครับ อันนี้ก็จะมาทำตัวสปริง ตัวคันดึงนะครับ รอบแรกนี้อาจจะ ทำ อาจจะยากหน่อยนะครับแต่ถ้าได้รอบหนึ่งแล้วนี่รอบต่อไปก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วรอบแรกนี้มันจะติดเอ ตัวที่เราเอามา เอ เกี่ยวหมุนนี่แหละครับ พอดีสปริงที่ผมใช้นี้มันอาจจะใหญ่หน่อยนะครับผมก็เลย ทำแค่สิบสอง รอบนะครับเพราะว่าถ้าปกติที่เขาทำกันก็สิบห้ารอบนะครับ สองข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะอาจจะหมุนไปคนละด้านเท่านั้นเอง ถ้าเผื่อใครดูแล้วก็ไม่เข้าใจยังไงก็หาดูได้นะครับคลิปที่เขา สอนทำเฉพาะตัวสปริงนี้อย่างเดียวนะครับอาจจะดูเข้าใจง่ายกว่านี้นะครับเพราะว่าผมอันนี้ เออ ผมจะทำให้มันไวที่สุดนะครับรายละเอียดอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่ากับที่เขาสอนทำโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ผมก็จะทำแค่สิบสองรอบนะครับ บางทีผมก็อาจจะสอนทำแบบรวบๆนะครับ เพราะว่ามันจะถ้าเราจะสอนทำแบบ ละเอียดทุกขั้นตอนนี่คือคลิปมันจะยาวนะครับ เพราะว่าผมใช้เวลาทำหลายวันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรามาทำเป็นวิดีโอนี่ก็ คลิปความยาวก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็พยายามหมุนให้ ขา สปริงนี่ชี้ลงทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็เรียนมาจาก คลิปใน YouTube เหมือนกันครับ ถ้าใครดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจยังไงก็ไปหาดูได้นะครับ ตาม ไป search สอนทำสปริง เพนียดบ่วงนะครับ เพนียดบ่วงรูปแบบที่ผมทำนี้นะครับรายละเอียด มันจะไม่ค่อยเยอะเหมือนกับที่เขาทำกันนะครับ เพราะว่าผม จะเน้นแบบธรรมชาติ ก็จะพยายามใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มางอทั้งสองข้างเลยนะครับ เหล็กตัวที่เราสอดกับสปริงนี่นะครับ งอไป ข้างเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็จะเอามาใส่อย่างนี้แล้วก็เอาเชือกมัดเอาไว้นะครับ ทำได้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวเกี่ยวสปริงมันก็จะชี้ลงอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ผม ไม่มีเหล็กนะครับก็เลยใช้เหล็กตัวที่ทำไอ้โครงตัวนี้มันเล็กไปหน่อยนะครับแล้วก็มันไม่ใช่เหล็กเป็นมันเป็นเหล็กธรรมดามันก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ถ้าจะให้ดีมันต้องได้เหล็กที่เป็นเหล็กเป็นนะครับเวลาเรา เออง้างมันจะได้สองตัวนี้มันจะได้ไม่งอนะครับแต่อันนี้ น่าจะไม่อยู่นะครับน่าจะ งอแล้วต้องใช้ตัวช่วยนะครับ กระโจมผมก็ใช้ไอ้อันนี้ครับเอามาใส่ คือผมเคยทำทิ้งเอาไว้นะครับ ก็จะเอามาใส่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้มันหมุนได้อย่างนี้นะครับ เวลาเราไม่ใช้เราจะได้พักเก็บเอาไว้ข้างล่างนะครับ เวลาเราใช้เสร็จเราก็จะพักเก็บเอาไว้อย่างนี้นะครับ เหล็กมันอ่อนไปหน่อยนะครับต้องใช้ต้องหาเหล็ก ตุกแข็งๆมาช่วยนะครับ อันนี้ก็จะมาทำตัวกลไกนะครับ ก็จะเอามา มัดกับเอ ตะปูเกลียวตัวนี้นะครับ ให้มันโยกได้นะครับขยับได้โยกได้นะครับ มัดเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้มันโยกขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาขันใส่กับตัวพะเนียดนะครับ อันนี้เราก็เจาะรูทำ ตรงที่ตัวกลไกมันมาเกี่ยวนะครับ แล้วก็เอาเหล็ก ตอกเอาไว้นะครับงอแล้วก็ตอกเอาไว้มันจะได้แข็งแรงนะครับ แล้วก็เอามาเกี่ยวอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นห่วงทองเหลืองเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอคันดึงนะครับ ผมใช้เป็นก้างล่มไฟเบอร์นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเหล็กมัน มันจะงอง่ายนะครับมันงอแล้วมันไม่ค่อยจะคืนนะครับถึงจะเป็นเหล็กเป็นก็ เดี๋ยวมันเราใช้ไปนานๆแล้วมันจะงอมันจะ ไม่เหมือนกับไอ้ก้านร่มไฟเบอร์นะครับ ไอ้พวกนี้นี่คือมัน ดิดกลับดีครับมันถึงแม้เราจะงอมันก็ เวลาเราปล่อยมันก็จะตรงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่า ไอ้ตรงที่เราไปงัดนี่มันจะแตกจะหักได้นะครับก็เลยต้องมัดเอาไว้ท่อนล่างแล้วก็ท่อนบนนะครับ ท่อนล่างนี้ก็เอาไว้ ไอ้ตรงที่เราไปสอดแล้วก็งัดนี่ครับ ก็จะสอดเอาไว้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ปกติการล่มไฟเบอร์นี้ผมก็จะใช้เป็นสีดำนะครับ แต่พอดีมันหมดนะครับ ผมก็เลยเอาตัวนี้มาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ถ้าเวลาจะใช้จริงก็ค่อย พ่นสีดำใส่นะครับ เชือกเส้นที่เราจะเอามา เกี่ยวตัวกลไกนี่นะครับ มันจะ มัด ห่วงเอาไว้ห่วงเหล็กเอาไว้ห่วงเล็กๆเอาไว้นะครับ เวลาเรามาเราก็จะได้สอดตัวกลไกเลย สอดเข้าไป ข้างในตัวห่วงเลยนะครับ แล้วก็ เอาตัวกลไกไปเกี่ยวกับตัวเพนียดบ่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็จะมัดเอาไว้เข้าๆก่อนนะครับ พอเรา วัด เสร็จสรรพเรียบร้อยได้ระยะที่เราต้องการแล้วค่อยมัดให้มันตายตัวนะครับ ดึงลงมาอย่างนี้แล้วก็สอดเข้าไปกับตัว กลไกที่เรามัดเอาไว้กับตัวตะปูเกลียวเลยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ เวลาขึ้นนะครับ บ่วงนี้ตรงปลายก็จะมัดเป็นห่วงทองเหลืองหรือว่า ห่วงเหล็กก็ได้นะครับ เล็กเล็กๆนะครับ แล้วก็ดึงออกมาให้มันเป็นบ่วงนะครับ มันจะได้ เกี่ยวไว้กับ เหล็กสปริงตัวเล็กๆที่ผมทำไว้ข้างล่างนะครับ จะเป็นแง่งเหมือนกับในหนังสติ๊กนะครับ ตรงปลายก็จะงอนิดหน่อยเพื่อให้เชือกมันเกี่ยวได้นะครับ ก็จะขึ้นตามลักษณะที่ผม ให้ดูนี่เลยนะครับ ตรงปลายนี้ก็จะเจาะรูเอาไว้สำหรับ เสียบกิ่งไม้เล็กๆนะครับ ตัวคอนพันเนียกับตัว ที่เรา ทำเป็น รูให้เชือกร้อยผ่านนะครับ มันจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นแง่งเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ เวลาติดนกก็จะมาติดกับตัวแง่งไม้นี่เลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายนะครับ ก็ผมจะใช้แง่งไม้นี้นะครับ มัน มาแทนเหล็กตัวที่เราจะเอาไว้สอดเชือกนะครับ กลไกในรูปแบบนี้นะครับ มันจะนิ่มแล้วก็มันจะไม่แข็งนะครับ นกมาเหยียบมันลั่นง่ายครับ แล้วก็เวลาเราขึ้น เอ ไปบนต้นไม้อะไรอย่างนี้มันก็จะไม่ลั่นนะครับ มันจะนิ่มๆนะครับ ไม่ได้แข็งทื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ครับผมและคลิปนี้ถ้าใครดูและชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ